ต้องช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ช่วยทีหลัง ตอนนี้ ผู้ที่มาประชุมนี้ก็ สนใจในเรื่องจะช่วยเดี๋ยวนี้ และถ้าช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องช่วยทีหลัง รัฐมนตรีต่างๆความเดือดร้อนของประชาชนนั้นนับเป็นล้านไม่ได้นับเป็นเป็นเงินไม่ได้ ต้องช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ช่วยทีหลัง ตอนนี้ ผู้ที่มาประชุมนี้ก็ สนใจในเรื่องจะช่วยเดี๋ยวนี้ และถ้าช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องช่วยทีหลัง รัฐมนตรีต่างๆก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าน้ำท่วมแล้วจะให้เงินสำหรับฟื้นตัว เหมือนว่าน้ำท่วมนี่มัน มีแน่ ใครจะไม่ ไม่ขวัญเสีย เพราะว่าการช่วยของราชการนี่เขาก็รู้ว่า กว่าจะได้ช่วยอีกปีสองปีไม่รู้ จะได้ ท่านรัฐมนตรีคลังบอกมีเงิน เอามาให้ เอาเงินมาให้มันกินไม่ได้ ต้องสร้างต้องซ่อมต้องทำอะไรกินเวลาเป็นเดือน แต่ว่าเราต้องป้องกันไม่ให้เกิด ความเดือดร้อนของประชาชนนั้นนับเป็นล้านไม่ได้นับเป็นเป็นเงินไม่ได้